สวัสดีครับนะครับผมจากร้านทีเจคนมักซาวขอนแก่นอีกเช่นเคยนะครับผมร้านทีเจนะครับขออนุญาตแนะนำตัวนะครับผมสราวุธตนนทองนะครับร้านทีเจคนมักซาวขอนแก่นนะครับตั้งอยู่บ้านงิ้วนะครับตำบลสาวัตถีอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับผมพบกันอีกครั้งนะครับกับคลิปวิดีโอนะครับวันที่30นะครับผมมกราคม 2568นะครับกับรอบค่ำนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับมีสินค้าเข้ามาใหม่นะครับสำหรับ FC ร้านทีเจคนมักซาวขอนแก่นนะครับก่อนอื่นเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมก่อนที่จะไปรับชมนะครับอย่าลืมนะครับผม ฝากกดติดตามนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะอยู่ด้านบนนะครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย เพื่อจะไม่ได้พลาดเพื่อจะไม่ให้พลาด นะครับผมในคลิปวิดีโอต่างๆนะครับที่ FC ที่ร้าน TJ คนมักซาวขอนแก่นได้ทำวิดีโอขึ้นมาให้ FC ร้าน TJ ได้รับชมนะครับแล้วก็ขอบคุณลูกค้านะครับที่กดติดตามแล้วนะครับผมแล้วก็ขอบคุณลูกค้าที่ชมทุกๆคลิปวิดีโอของพวกเราเลยนะครับผมนะครับผมวันนี้นะครับมีสินค้าอะไรบ้างเข้ามานะครับไปรับชมกันเลยนะครับผมตัวนี้นะครับสำหรับ ตู้นะครับตัวนี้จะเป็นตู้แผ่นดินไหวนะครับสำหรับช่างชาญ นะครับผมตู้แผ่นดินไหวนะครับใบละ 1,500 บาทนะครับผมใบละ 1,500 บาทเท่านั้นนะครับที่ร้าน TJ คนมักซาวขอนแก่นได้เลยนะครับผมใบละ 1,500 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับแผ่นดินไหวนะครับตัวนี้นะครับมี 2 ใบนะครับมีเหลืออยู่ 2 ใบเท่านั้นนะครับผม เดี๋ยวถ่ายโดยรอบนะครับโดยรอบโดยรวมเลยนะครับผมใบละ 1,500 บาทนะครับเป็นตู้แผ่นดินไหว นะครับ แล้วก็มีสินค้าเข้ามานะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับเข้ามาใหม่ๆเลยนะครับผมสำหรับฮอน นะครับสายฮอนนะครับสายโฆษณาสื่อประชาสัมพันธ์ต่างๆนะครับผมตัวนี้นะครับเป็น ตัวนี้จะเป็นอลูมิเนียมนะครับผมนะครับอลูมิเนียมนะครับสำหรับฮอนนะครับ music นะครับตัวนี้จะเป็นฮอน สี่ตูดนะครับผมฮอนสี่ตูดนะครับนี่ นะครับเป็นยี่ห้ออะไรนะครับก็ มาดูเลยนะครับเป็นฮอน music นะครับตัวนี้นะครับผมเป็นฮอน music นะครับ มีเข้ามาอยู่หนึ่งคู่ นะครับนี่เลยนะครับผม นะครับ นี่เลยนะครับก็ใช้งานปกตินะครับผมเป็นTOA นะครับ TOA นะครับ นี่เลยนะครับสภาพสวยๆเลย นะครับสำหรับฮอนนะครับสายฮอนสาย หวานนะครับผมสายประชาสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นโฆษณาประชาสัมพันธ์นะครับผมก็ตัวนี้นะครับในราคานะครับคู่ละนะครับผมตัวนี้ในราคาคู่ละ 7,000 บาทนะครับคู่ละ 7,000 นะครับผม มีคู่เดียวนะครับผมสภาพสวยๆเลยนะครับมีคู่เดียวนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจตัวไหนก็ สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับร้านทีเจคนมักซาวขอนแก่นนะครับรับซื้อขายนะครับรับซื้อขายแลกเปลี่ยนตีเทิร์นสินค้าเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับมือ2นะครับทั่วประเทศไทยเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมสำหรับFC ร้านทีเจคนมักซาวขอนแก่นนะครับผมหรือจะเข้ามาดูได้ที่ร้านเลยนะครับตั้งอยู่บ้านงิ้วตำบลสาวัตถีอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับเบอร์ไลน์ก็ 835936564นะครับ 0835936564 สนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ มาชมอีกนะครับที่เข้ามาใหม่ๆเลยนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็น สยามนะครับสยามนีออนนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็น ทองแดงแท้นะครับสำหรับหม้อดึงไฟนะครับ ตัวนี้จะเป็นหม้อดึงไฟนะครับแม็ก60 แอมป์นะครับ ตัวนี้ 60 แอมป์นะครับสยามนีออนนะครับของแท้นะครับของแท้เลยนะครับสยามนีออนนะครับของแท้เลยนะครับผมตัวนี้นะครับเราเปิดราคาอยู่ที่ ตัวละ 4,000 บาทนะครับ ตัวละ 4,000 บาท นะครับผมตัวนี้ 4,000 บาทนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับสำหรับหม้อดึงไฟนะครับ ไฟไม่พอนะครับผม ใส่ step down ซอยได้พี่น้องเด้อนะครับผมเพื่อ รักษานะครับระดับไฟนะครับให้เครื่องเสียงกลางแจ้งเรานะครับที่เราซื้อ power amp นะครับ power amp สำหรับ power amp นะครับจะไม่ได้พังนะครับผมใช้ตัวนี้เลยรักษาระดับไฟนะครับเป็นหม้อดึงไฟทองแดงแท้นะครับสำหรับสยามนีออนนะครับตัวนี้นะครับ 60 แอมป์นะครับในราคา 4,000 บาทนะครับมีเข้ามาอยู่ตัวเดียวนะครับในราคา 4,000 บาทนะครับผมแล้วก็สายเมนนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นสายเมน เบอร์2x4นะครับยาวประมาณ 10 กว่าเมตรนะครับผมนี่ นะครับเบอร์2x4นะครับผมสายเบอร์4นะครับ ตัวนี้นะครับในราคา550 บาทนะครับ550 บาทนะครับนี่ ในราคา 550 บาทนะครับ ตัวนี้นะครับ2 2คูณ4นะครับเบอร์4นะครับนี่เบอร์4นะครับ200เอ้ย550 บาทนะครับ550 บาทเท่านั้นเอง นะครับผมสนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับที่ 0835936564เด้อพี่น้องเด้อนะครับผมสำหรับขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับผมที่ติดตามรับชมนะครับอ่ะตัวนี้นะครับผมสำหรับ S 1200นะครับมาอีกแล้วนะครับผม S 1200ตัวนี้นะครับเราเปิดราคานะครับจัดโปรจัดไปที่ร้านทีเจคนมักซาวขอนแก่นนะครับในราคา5,900นะครับผมตัวนี้นะครับ นะครับผมสำหรับ S 1200ตัวนี้นะครับในราคา 5,900 บาทนะครับสนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับเบอร์ไลน์ก็ 0835936564 นะครับเบอร์โทรก็เบอร์นี้นะครับมีเบอร์เดียวนะครับที่ร้าน TJ คนมักซาวขอนแก่น นะครับสนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับผม สำหรับตัวนี้นะครับตัวนี้ติดจองแล้วนะครับขอบคุณลูกค้านะครับขอบคุณ FC ทุกๆ จังหวัดนะครับผมที่รับชมนะครับทุกๆอำเภอนะครับขอบคุณจากใจจริงนะครับผม ขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อนะครับผมตัวนี้นะครับเป็น C 2002นะครับเข้ามาใหม่นะครับผม ตัวนี้นะครับในราคานะครับเปิดราคาอยู่ที่ 8,500 บาทนะครับผม 8,500 บาทนะครับที่ร้าน TJ คนมักซาวขอนแก่นนะครับในราคา 8,500นะครับ C 2002นะครับสำหรับ NPE ตัวนี้นะครับในราคา 8,500 บาทนะครับ C 2002นะครับผมขับ 18 นิ้ว channel ละ 2 ดอกสบายๆนะครับ channel ละ 2 ดอกสบายๆนะครับเดิมๆนะครับเครื่องเดิมๆเดิมแน่นอนนะครับใช้งานปกตินะครับเครื่องเดิมๆนะครับ สำหรับ สาย NPE นะครับอ่ะ NPE อีกหนึ่งตัวนะครับตัวนี้นะครับจะเป็น NPE อีกหนึ่งแท่นนะครับผมสำหรับรุ่นนะครับตัวนี้จะเป็นรุ่นXL 2002นะครับในราคา 8,500นะครับผมในราคา 8,500 ตัวนี้นะครับจะเป็นหม้อแปลง 2 ลูกนะครับหม้อแปลง 2 ลูกนะครับเครื่องเดิมๆจากบริษัทนะครับผมเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับผมเดิมๆจากโรงงานณัฐพงษ์สาวนะครับสำหรับNPE นะครับตัวนี้จะเป็นรุ่น XL 2002นะครับเปิดราคาอยู่ที่แท่นละ 8,500 บาทนะครับแท่นละ 8,500 บาทเท่านั้นนะครับผมหมดแล้วหมดเลยนะครับผมที่ร้าน TJ คนมักซาวขอนแก่นนะครับผม ยังขอขอบคุณนะครับลูกค้าที่ติดตามรับชมทุกท่านเลยนะครับอ่ะสำหรับ power amp ตัวนี้นะครับอีกหนึ่งตัวนะครับตัวนี้นะจะเป็น power amp ประกอบนะครับผม power amp ประกอบนะครับตัวนี้ก็แรงนะครับขับ18 นิ้ว channel ละ 3 ดอกได้เลย นะครับขับ 18 channel ละ2 3 ดอกได้เลยเพราะว่าเป็นหม้อแปลงลูกใหญ่นะครับตัวนี้นะครับเป็นหม้อแปลงลูกใหญ่นะครับเป็นบอร์ดK-Tech นะครับผมเป็นบอร์ด K-Tech นะครับ capa 6 ลูกใหญ่นะครับตัวนี้ขับ 18 ข้างละ 3 สบายๆนะครับเปิดราคาอยู่ที่แท่นละ 6,900 นะครับผมแท่นละ 6,900 บาท 900 บาทเท่านั้นนะครับผม 6,900 บาทเท่านั้นมาชม power amp หน้าลายอีกหนึ่งตัวนะครับตัวนี้นะครับเป็น power amp ที่ สามารถนะครับผมใช้ไฟ 12 DC 12 โวลต์ได้นะครับผมสำหรับโรเยนนะครับตัวนี้ นะครับสำหรับโรเยนนะครับเราเปิดราคาอยู่ที่แท่นละ 2,700 บาทนะครับ 2,700 บาทเท่านั้นนะครับผมที่ร้าน TJ คนมักซาวขอนแก่นนะครับผม 2,700 บาทนะครับตัวนี้นะครับใช้ไฟ 12 DC 12 ได้เลยนะครับผมสำหรับสายโฆษณานะครับสื่อประชาสัมพันธ์นะครับผมก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับที่ร้าน TJ คนมักซาวขอนแก่นนะครับแล้วก็ ขอบคุณนะครับผู้ติดตามนะครับแล้วก็ขอบคุณFC ทุกๆจังหวัดนะครับผม ตัวนี้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ เราเปิดราคานะครับที่เข้ามาใหม่จากบริษัทนะครับผมเหลือไม่เยอะนะครับผมนี่เส้นละ 250 บาทนะครับตัวนี้นะครับยาว มีความยาว 10 เมตรนะครับมีความยาว 10 เมตรนะครับจากบริษัทเลยมีความยาว 10 เมตรนะครับหน้ากว้าง 4.5 เซนนะครับ2 นิ้วนะครับผมหน้ากว้าง 2 นิ้วนะครับยาว 10 เมตรเป็นของใหม่มือหนึ่งนะครับไม่แกะกล่องไม่ฉีกกระดาษกันเลยทีเดียวนะครับผมในราคา 250 บาทเท่านั้นนะครับที่ร้าน TJ คนมักซาวขอนแก่นเท่านั้นนะครับผมเราจัดโปรนะครับใกล้จะหมดแล้วนะครับผมใกล้จะหมดแล้วนะครับสำหรับ สายรัดสายสเตย์นะครับผมสายรัดนะครับใกล้จะหมดแล้วนะครับผม แล้วก็ network นะครับตัวนี้นะครับ network นะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ network นะครับตัวละ 250 บาทนะครับเป็น network แหลม นะครับตัวละ 250 บาทคุณภาพดีนะครับผม network มี 2 ตัวนะครับมี 2 ตัวนะครับตัวละ 250 บาทนะครับเชิญที่ร้าน TJ คนมักซาวขอนแก่นได้เลยนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับที่ร้าน TJ คนมักซาวขอนแก่นนะครับ แล้วก็เอาอีกหนึ่งตัวหนึ่งแท่นนะครับผมเนี่ยฝากอีกหนึ่งแท่นนะครับสำหรับ PXL นะครับ2004นะครับตัวนี้นะครับมาแปลง 2 ลูกนะครับในราคา 6,900 นะครับผมในราคา 6,900สำหรับ Modify นะครับเดิมๆนะครับใช้งาน ปกตินะครับผมใช้งานปกติทุกอย่างเลยนะครับก็ขอขอบคุณนะครับที่ ติดตามรับชมนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณทุกๆคลิปวิดีโอนะครับที่ร้าน FC คนมักซาวขอนแก่นนะครับที่ทำคลิปวิดีโอขึ้นมานะครับ ผมก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ผมฝากกดติดตามนะครับ แล้วก็ขอบคุณลูกค้านะครับที่ติดตามชมทุกๆคลิปวิดีโอของพวกเรานะครับ ที่เราทำขึ้นมาตั้งแต่คลิปวิดีโอแรกนะครับ ผมจนถึงคลิปวิดีโอปัจจุบันนะครับ ผมก็ขอบคุณมากนะครับ แล้วก็ขอบคุณ FC จากใจจริงนะครับ ทุกๆ จังหวัดทุก ๆอำเภอเลยนะครับ ผมสำหรับวันนี้นะครับ ผมเรียนแจ้งไว้เพียงเท่านี้นะครับ ผมแล้วก็ พบกันใหม่นะครับสำหรับคลิปวิดีโอหน้า แล้วก็ของสินค้าที่เข้ามาใหม่นะครับ ใน คลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้นะครับ ผมขอบคุณและสวัสดีครับ